หลายคนไม่รู้นะครับว่ายางปัดน้ำฝนของเรานะครับ ก็มีอายุการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ผมตัวก้านปัดน้ำฝนยางปัดน้ำฝนนะครับก็มีอายุการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนผิดวันเปลี่ยนผิดฤดูนะครับ ก็จะมีผลในช่วงหน้าฝน เพราะหน้าฝนไม่เคยปราณีใครนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้งานแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพ ก็อาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับต้องรู้ก่อนว่าอายุการใช้งานน่าจะอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับขึ้นอยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับตัวยางปัดน้ำฝนนะครับผมใครที่มีปัญหายางปัดน้ำฝนหายากไม่รู้จะหาไง ดูโปรโมชั่นที่ GODTOWA ได้เลยครับ เรามีโปรโมชั่นเปลี่ยนทั้งก้านเลยนะครับในราคาสุดพิเศษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แม้ยางปัดน้ำฝนมีคุณภาพแล้ว แต่ถ้าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีมากขึ้นนะครับ เราก็จะมีน้ำยาเกี่ยวเรื่องของการเคลือบกระจกนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเกาะได้มีเหมือนกันนะครับผมหรือเติมในน้ำยาฉีดน้ำฝนก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่จะช่วยเคลือบกระจกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเกาะ เรามีบริการฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เคลือบแก้วที่เลนกระจกหน้าที่เลนกระจกของกล้องถอยหลังนะครับ หรือถ้าใครมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เราเคลือบให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของทัศนวิสัยนะครับ ในเวลาการขับขี่นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในตัวกล้องความรู้ดีๆนะครับ มีได้ที่ GODTOWA ต้องการใช้บริการโทรนัดคิวก่อนได้เลยครับ